เอาละครับขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องด้วยนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยครับ skill นี้นะครับ มีไว้ทำไมนะครับ เดี๋ยวผมนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ skill นี้นะครับง่ายๆครับผมเหมือนไม่มี skill นี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่มันจะไม่คล่องตัวนะ เรามาดูในในส่วน skill นี้ดีกว่านะครับ ว่ามันรูปร่าง skill นี้มันเป็น skill อะไรครับผมนะก็มาลองมาดูครับเนี่ยมันอยู่ในตัวเลวานนะครับ ถ้ามีถ้าใครมี skill นี้ก็ลองไปหาใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวผมเสียงขึ้นแป๊บนึงเผื่อทุกคนไม่ได้ยิน นี่นะครับ ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ มันคือ skill Cut behind and turn หรือ Q behind and turn นี่แหละผมจำไม่ได้ผมไปแปลมามันอ่านว่า Cut behind and turn นะครับ นี่นะครับหรือว่ามันจะเป็น skill การหลอกยิงนั่นเองนะครับผมมันจะใช้ในใช้หลอกในส่วนไหนนะครับ
Okay.
คือใช้ในการหลอกนะครับพลิกพลิกเล่นเพื่อเปิดช่องนะครับ หรือสร้างจังหวะ หรือว่าเปลี่ยนแกนและอื่นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยววิธีการใช้ครับมาเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ วิธีง่ายนะครับ คืออย่างนี้เองนะครับ เข้าไปในโหมดฝึกซ้อมนะ ว่ามันเป็นยังไงครับผมเอาละครับเราก็มาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมนะ ผมมีตัวเลวานนะเมื่อกี้ผมอธิบายไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยเราก็มานะครับ สมมุติลากมานะ ลากมาจี้มาปุ๊บเนี่ย กดง่ายๆครับผม เนี่ยกดกดยิงแล้วก็กดด้านซ้ายปัดไปข้างหลังตัวนักเตะนะครับ กดยิงปัดกลับหลังเนี่ยจะประมาณนี้ครับผม เนี่ยมันจะเหมือนคล่องตัวกว่าเดิมนะเนี่ยง่ายๆครับผม ไม่ต้องไม่ต้องกดไอ้อันนี้นะ ไม่ต้องกดแดดก็ได้นะ เหมือนมันจะคล่องกว่าผมว่า เนี่ยประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะ เนี่ย skill skill อย่างนี้มันก็ใส่มานะผมก็งงเหมือนกันครับผม เนี่ยสมมุติจะหลอกพลิกช่องมายิงอีกด้านนะผม ก็ประมาณนี้นะ ก็ไปลองใช้กันครับผม ง่ายๆนะ มันช่วยในเรื่องการใช้ในการหลอกนะครับพลิกเปิดช่องเพื่อยิง เนี่ยสมมติจะยิงปัดมาอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมครับทุกคน เนี่ย ประมาณนี้ครับ ถึงตัวไม่มี skill นะ ตัวไม่มี skill มันก็ทำได้ครับผม เนี่ย <laughs> มันจะต่างกันเลยผมว่า เห็นไหมเห็นไหมหรือตัวนี้มีผมไม่แน่ใจนะ ตัวยูน่าจะมีครับผม เนี่ย เหมือนมันคล่องตัวกว่าผมว่า เนี่ย เนี่ย เห็นไหมทุกคน ง่ายๆครับผม สมมตินะ เนี่ย ประมาณนี้ครับผม วิธีกดก็ กดยิงนะ กดยิงแล้วก็ ปัด ปัดตัวบังคับไปข้างหลังนักเตะนะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับผม ง่ายๆ ก็ไปลองใช้ดูครับผม ฝึกมันให้คล่องนะครับ เป็นไงครับทุกคน ถ้าใคร <laughs> ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นนิดนึงครับ แต่มีประโยชน์แน่นอนครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ